Samitivej Podcast. What the Health?
เมาส์ เมาส์เมาส์
เมา
เมาสุขภาพกับหมอค่ะ
เมาส์สุขภาพกับหมอค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ฟังทุกๆท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ What the Health เมาสุขภาพกับหมอค่ะ
What the Health เมาส์สุขภาพกับหมอค่ะ
และวันนี้เช่นเคยค่ะ คุณผู้ฟังอยู่กับระมนคนสวย
และขิมหันษามหามงคลค่ะ
ค่ะ พี่ขิมคะวันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเพราะเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ทุกๆคนที่แต่งงานกันแล้วและอยากมีลูกเนี่ยต้องสนใจเรื่องนี้
อืม ใช่
อ่า เรื่องอะไรคะพี่
มันเป็นเรื่องของความปกติของลูก เวลาที่ถ้าเราท้องแล้วเนาะ เราก็จะมีความกังวลว่า เฮ้ย ลูกเราอ่ะจะเกิดมาปกติไหม
จร
อ่า จะมีอย่างหนึ่งที่จะไปตรวจวัดได้ก็คือเรื่องของโรคดาวน์ซินโดรมค่ะ
ิง อ่า ก็คือวันนี้เราจะพูดกันถึงเรื่องดาวน์ซินโดรมนั่นแหละเนาะว่าโรคดาวน์ซินโดรมนั้นจะเป็นยังไง
ค่ะ
แล้วก็สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นกังวลดีใจแล้วว่าเราตั้งท้องแล้วแหละ แต่ว่าพอมาเป็นกังวลว่าลูกเราจะปกติไหมหรืออะไรไหมเนาะวันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจกันค่ะ
อืม
ซึ่งวันนี้นะคะ
ค่ะ
คุณหมอที่จะมาไขข้อข้องใจให้เรานะคะ เป็นคุณหมอเกาหลีหล่อมาก
<laughs> และเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้โดยตรงเลย
ค่ะ
วันนี้เราอยู่กับรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นายแพทย์บุญศรีจันทร์รัชกูลนะคะ สูตินารีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการดูแลภาวะครรภ์เสี่ยงสูง และภาวะครรภ์เป็นพิษค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะคุณหมอค่ะสวัสดีค่ะเย
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
้ คุณหมอคะ เข้าประเด็นเลยค่ะ ดาวน์ซินโดรมค่ะ คุณหมอคะ ดาวน์ซินโดรมคืออะไรคะ
อ๋อ ดาวน์ซินโดรมคือความผิดปกติทางพันธุกรรมนะฮะ คือโครโมโซมผิดปกติ เอาง่ายๆเวลาเวลามีลูกอะนะฮะ เออเราก็จะได้โครโมโซมตัวหนึ่งจากพ่อตัวหนึ่งจากแม่ คนเรามีโครโมโซมอยู่ทั้งหมด ยี่สิบสาม คู่นะฮะ เป็นโครโมโซมปกติ ยี่สิบสอง แล้วก็เป็นโครโมโซมเพศคู่หนึ่ง ทีนี้เนี่ย เอ่อ ดาวน์ซินโดรมคือโครโมโซมคู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย แทนที่จะมีสองตัวมันมีสามตัวฮะ
อื
พอมันมีสามตัวมันก็เลยผิดปกติ
ม
ดาวน์ซินโดรมก็มีอีกชื่อหนึ่งที่เรียกว่าไตรโซมี ยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
อืมค่ะ
ไตรก็คือสามนะฮะ ก็คือเป็นความผิดปกติชนิดหนึ่งของโครโมโซม
อื
ครับ อืม
ม ทีนี้มาถึงเรื่องความเชื่อค่ะคุณหมอคะ
ฮะฮะ
มีความเชื่อกันว่าสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ที่อายุน้อยๆเนี่ย
ฮะ
ไม่มีภาวะความเสี่ยงที่ลูกจะเป็นดาวน์ซินโดรมอันนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อ ไม่ไม่ใช่ฮะ อันนี้ผิด อันนี้จริงๆ เอ่อ คนทุกคนเนี่ยที่มีลูกอะนะฮะ มีโอกาสเสี่ยงเป็นดาวน์ซินโดรมหมดนะฮะ เพียงแต่ว่าอายุมารดายิ่งน้อย โอกาสเสี่ยงยิ่งน้อย อายุมารดายิ่งเยอะ โอกาสเสี่ยงยิ่งเยอะ
อืมอืม
และยิ่งเยอะมากโอกาสเสี่ยงยิ่งเยอะขึ้นไปอีก
ค่ะ
นะฮะ เอาง่ายๆ ง่ายๆก็คือว่าเช่นสมมุติว่าถ้าเราอายุ ยี่สิบห้า ปีเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เอ่อ โอกาสที่ลูกจะเป็นดาวก็ประมาณสักหนึ่งในพันห้า พอเราแก่ขึ้นเป็น
อืม
สามสิบ โอกาสเป็นก็เป็นหนึ่งในพัน พอเราแก่ขึ้นมาอีกเป็น สามสิบห้า โอกาสเป็นก็ขึ้นอีกเป็นหนึ่งในสามร้อยห้าสิบ
อื
โอ
พอเราแก่ขึ้นมา
้
ม
อีกสี่สิบ โอกาสเป็นก็ขึ้นอีกเป็นหนึ่งในเอ่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ
โอ
โอ้โฮ
เออ คือ
้
มาเยอะเลย
คือคือยิ่งยิ่งอายุมากขึ้น โอกาสเป็นก็จะมากขึ้นเรื่อยๆตามอายุแม่ที่มากขึ้นนะฮะ
แต่อายุพ่อไม่เกี่ยวข้องใช่ไหมคะอาจารย์
อายุพ่อไม่เกี่ยวกับดาวน์ซินโดรมแต่เกี่ยวกับเรื่องอื่นนะฮะ เช่นเช่นเอาง่ายๆคือพ่ออายุมากเนี่ยสเปิร์มคุณภาพก็จะด้อยลงแล้ว
อ๋อ
เวลาปฏิสนธิบางทีไข่มันก็จะแตก เกิดเราเรียก fragmentation คือปฏิสนธิไม่ได้ หรือว่าอายุพ่อที่มากขึ้นเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาลูกมีพัฒนาการผิดปกติ เช่นพวกพัฒนาการช้าหรือพวกเอ่อไอสมาธิสั้นหรือออทิสติกบางส่วน นั้นแต่ละคน contribute ความผิดปกติคนละอย่าง แต่โครโมโซมส่วนใหญ่จะมาจากฝ่ายแม่
อือฮึ
เพราะว่ามาจากไข่ส่วนใหญ่ฮะฮะครับ
อืม ถ้าอย่างนั้นถามคุณหมอแบบนี้ค่ะว่าพอเวลาที่เป็นคุณแม่ตั้งครรภ์ปุ๊บเนี่ยเราดีใจแล้วแหละว่าเราตั้งท้องแล้วแหละเนาะเรา
ฮะ ฮะฮะ เออเออ
อืม
จะมีลูกแล้วอะ
ฮะฮะ
แต่อะไรที่มันจะเป็นสัญญาณที่บ่งบอกเราได้ว่าลูกเราจะปกติหรือลูกเราจะเป็นดาวน์ซินโดรมหรือว่าเขาต้องทำยังไงคะคุณหมอ
เอาเอาเรื่องดาวน์ซินโดรมอย่างเดียว ถ้าเอาหลายเรื่องมันไม่จบ
ค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ
เพราะมันเยอะเพราะมันเยอะมาก
เอาเอาดาวน์ซินโดรมเนี่ยค่ะ
เออ คือ คืองี้ คือ คือดาวน์ซินโดรมเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าใครเป็นไม่เป็น สาเหตุเนื่องจากว่า เอออัลตราซาวด์มันบอกไม่ได้ อันนี้เป็นเรื่องที่คนเข้าใจผิดบ่อยๆเลยนะฮะ
อ๋อ
อีกอันหนึ่งที่ที่อยากจะบอกคือว่า เวลาเราพูดอายุแม่เนี่ย คืออายุแม่ในวันที่คลอดนะฮะ
อ๋อ
ไม่ใช่อายุแม่ในวันที่ท้องนะฮะเพราะว่าเรานับดาวน์ซินโดรมเป็นดาวน์ซินโดรมเมื่อเด็กเกิด
ค่ะ อื
อ๋อ
เออ เช่น เช่น สมมติเราอายุสามสิบสี่
มอือฮึ
เนี่ย เราไม่ใช่ดีใจเรา สามสิบสี่ เรา สามสิบห้า นะฮะ
เขาคลอดตอนสามสิบห้า
ก็คือต้องนับเผื่อไปอีกข้อสามสิบห้า เพราะฉะนั้นอายุเป็นอายุที่เกิดนะ ทีนี้ไอ้ดาวน์ซินโดรมเนี่ยปัญหาคือว่าดาวน์ซินโดรมส่วนหนึ่งเลยเนี่ย อวัยวะเขาปกติ
ค่ะ
เออ อวัยวะเขาปกติปุ๊บ อัลตราซาวด์เราจะไม่รู้แหละ เราจะ
ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ไม่รู้ นั่นทำไมถึงต้องใช้วิธีตรวจ สมัยโบราณเนี่ยใช้วิธีเจาะน้ำคร่ำนะฮะ ซึ่งการเจาะน้ำคร่ำเนี่ยทำให้แท้งได้ประมาณ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์
โอ
ตอน้นี้ด้วย ด้วย ด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีสมัยนี้เราทำการเจาะเลือดแหละ ทีนี้มันก็มีเรื่องอีกเรื่องนึงที่สับสนประจำเลยก็คือว่าการวัดต้นคอ เคยได้ยินไหมฮะวัด
ค่ะ
อืมค่ะ
ต้นคอ ต้นคอก็คือความหนาของต้นคอที่มันเหมือนกับมีน้ำออกมา ไม่ใช่วัดผิวหนังนะฮะ ไม่ใช่วัดความหนากระดูกต้นคอ เป็นความนัดความหนาของผิวหนังที่ต้นคอ อันนี้คนส่วนใหญ่เข้าใจว่าวัดต้นคอคือดาวน์ซินโดรมจริงๆไม่ใช่นะฮะ จริงๆไม่ใช่แก้ไปด้วยเพราะอันนี้เป็นประเด็นหลักเลย การวัดต้นคอเนี่ย ถ้าเมื่อไหร่เด็กต้นคอผิดปกติเนี่ย แปลว่าเด็กมีโอกาสผิดปกติมากกว่าดาวน์ซินโดรม
อืม
การตรวจดาวน์ซินโดรมอย่างเดียวไม่พอนะฮะ
ค่ะ
เด็กอาจจะมีโครโมโซมหรือยีนผิดปกติ เด็กอาจจะมีโรคหัวใจ เพราะฉะนั้นก็คือเมื่อไหร่ต้นคอผิดปกติเนี่ย การตรวจดาวน์ซินโดรมอย่างเดียวไม่สามารถทำได้ ต้องเจาะน้ำคร่ำตรวจดูว่าเด็กมีความผิดปกติอื่นหรือเปล่า ฉะนั้นปกติเราจะวัดต้นคอก่อน ถ้าต้นคอปกติ เราถึงจะตรวจดาวน์ซินโดรมด้วยการเจาะเลือด
ค่ะ
ถ้าต้นคอผิดปกติ
ค่ะ
เด็กมีโอกาสเป็นโรคอื่นๆต้องเจาะน้ำคร่ำ
อื
อ๋
นะฮะโอเคฮะ
มอันนี้ก็คือวิธีการคัดกรองดูแหละ
อแยกกันแบบนี้เลย
คัดกรองก่อน
ว่าน้องเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ
น้องน้องจะต้องตรวจด้วยวิธีไหนแต่ว่าเนื่องจากว่าคุณแม่ตั้งครรภ์ทุกคนเนี่ยลูกมีโอกาสเป็นดาวน์ซินโดรมอย่างที่บอกไว้เพราะฉะนั้นเราจะแนะนำว่าทุกคนควรจะตรวจคัดกรองดาวน์ซินโดรม
ค่ะ
อือฮึ
นะตรวจคัดกรองดาวน์ซินโดรมไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นใครไม่ว่าจะมีประวัติครอบครัวหรือไม่นะฮะปัจจุบันมันง่ายใช้วิธีเจาะเลือดเฉยๆนะฮะแต่วิธีการเจาะเลือดเดี๋ยวนี้ก็ซับซ้อนขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
อยากจะฟังให้จบป่ะ
อยากค่ะ
อยากสิคะคุณหมอ
มันซับซ้อนมาก
อาจารย์
คะ
<laughs> มันซับซ้อนมากนะซับซ้อนมากอย่างสมัยโบราณนะฮะสมัยโบราณเราก็เจาะเลือดดูเราเรียกว่าสารชีวเคมีในเลือดนะฮะ
อือฮึ
ค่ะ
ภาษาไทยแปลจาก biochemistry ก็คือเราจะดูสารในเลือดซึ่งจะมีอยู่ประมาณสี่ตัวแต่เราก็จะเลือก test แต่ละ test ต่างกันเช่นนะฮะเช่นอย่างในยุโรปนะฮะเออส่วนใหญ่เนี่ยจะทำ test เรียกว่า combine test combine test ก็คือวัดต้นคอแล้วเจาะดูสารเคมีในเลือดสองตัวแล้วเอามาประกอบกันเพื่อตรวจดาวน์ซินโดรมโดยทำในช่วงอายุครรภ์สิบเอ็ดสัปดาห์ถึงสิบสามสัปดาห์กะหกวัน อันนี้จะตรวจดาวน์ซินโดรมได้
โห
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ
นะฮะ แปดสิบ้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ไอ้เราต้องเข้าใจกันว่าเอ่อดาวน์ซินโดรมจะตรวจได้เมื่อไหร่ก่อนอันนี้ผมลืมพูดไปถ้าเกิดตรวจด้วยการชีวเคมีเนี่ยจะต้องตรวจเมื่ออายุครรภ์สิบเอ็ดสัปดาห์ขึ้นไปนะฮะหรือการวัดต้นคอเนี่ยต้องสิบเอ็ดสัปดาห์ขึ้นไปทีนี้ปกติในประเทศไทยเราก็ไม่ค่อยได้ใช้อันนี้เพราะว่าเออมันมี test ที่ดีกว่านั้นแต่อย่างในประเทศ
ค่ะ
อ๋อ
ยุโรปเนี่ยยกเว้นเบลเยียมกับเนเธอร์แลนด์นะฮะจะใช้วิธีนี้เพราะว่ารัฐบาลจ่าย
ค่ะ
รัฐบาลเขาก็จะไม่จ่ายวิธีที่แพงให้นะฮะ
อ๋อ ค่ะ
อืม อือฮึ
เออตอนนี้ในประเทศไทยเราใช้วิธีเรียกว่า integrate test integrate test ก็คือเจาะเลือดครั้งที่หนึ่งตอนอายุครรภ์สิบเอ็ดสัปดาห์กับสิบสามสัปดาห์หกวันแล้วเจาะเลือดครั้งที่สองตอนอายุครรภ์หลังสิบสี่สัปดาห์
อืม
แล้วเอาสารชีวเคมีในเลือดเนี่ยมารวมกันแล้วบอกผลเรื่องดาวน์ซินโดรมซึ่งจะคัดกรองดาวน์ซินโดรมได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ
โอ้โฮ
อืมเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
้ดีจัง
เออคือคือฟัง แปดสิบห้า เก้าสิบห้า ดูเหมือนไม่เยอะนะฮะแต่ถ้าฟังว่าตรวจไม่เจอ ห้าเปอร์เซ็นต์ กับตรวจไม่เจอ
อืม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันเยอะนะฮะมันเยอะ
ค่ะ
ค่ะ
มันเยอะอันนี้คือที่เราทำในอดีตนะฮะหรือในปัจจุบันก็ยังมีคนทำอยู่
ค่ะ
ทีนี้ปัญหาของประเทศไทยก็คือว่าคนส่วนหนึ่งมาฝากครรภ์ช้าจึงมาฝากครรภ์หลังสิบสามสัปดาห์กับหกวัน
อ๋
อ๋
ก็จะทำสอง test นี้ไม่
อ
อ
ได้ละก็ต้องไปทำ test อีกอันหนึ่งชื่อว่า quadruple test คือการเจาะเลือดอย่างเดียวแล้วดูสารเคมีในเลือดสี่ตัวเอออันเนี้ยจะตรวจดาวน์ซินโดรมได้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม ก็ลด
เออ
อืม
ลงค่ะ
ก็ลดลงเพราะว่าเขามา late ไง
นั่นหมายความว่าพอเราเริ่มรู้ตัวว่าเราท้องหรือเราตั้งครรภ์เนี่ยควรมาเลยเนาะคุณหมอเนาะ
อืม ควรจะรีบมาควรจะรีบมาตอนนี้
ไม่ต้องรอเวลา
เออขึ้นมาอีกก็คือว่าปัจจุบันมันมีอะไรที่ดีกว่านี้อีกนะฮะดีกว่านี้อีกก็คือการตรวจที่เราเรียกว่า
ค่ะ
เอ็น ไอ พี ที
อาค่ะ
นะฮะ ที่บางคนเรียกว่า นิฟตี้ นิฟตี้
ค่ะ
จริงๆมันคือชื่อของ แบรนด์ เอ็น ไอ พี ที ที่เข้ามาครั้งแรกในประเทศไทยเมื่อเดือน June สองพันสิบสอง นะฮะ มันก็เลยเหมือนเราเรียกผงซักฟอกอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืมเรียกแฟบไป
ชาวบ้านก็เลยเรียกเออ ใช่ ชาวบ้านก็เลยเรียก
ค่ะ
โอ้โห อายุมากเรียกแฟบนี่
<laughs> อาจารย์ค่ะแล้วถ้าอายุน้อยเรียกอะไรคะเรียกดาวนี่อย่างเงี้ยค่ะ
ทำไมนี่เขา เด็กๆไม่รู้จักแล้วนะฮะแฟบ
ปุ๊บเลยอ่ะปุ๊บเลยอ่ะ
เออ
โอเค
อันนี้เขา เขาก็เลย เขาก็เลยเรียกว่า เอ็น ไอ พี ที นะ เอ็น ไอ พี ที เนี่ย เอ่อ ตรวจได้ตั้งแต่อายุครรภ์จริงๆเลยเนี่ย ตรวจได้ตั้งแต่อายุครรภ์เก้าสัปดาห์ แต่เราไม่แนะนำนะฮะ เราแนะนำให้ตรวจที่สิบสัปดาห์ สาเหตุก็เพราะว่า เอ็น ไอ พี ที เนี่ยหลักการก็คือเราเจาะเลือดแม่นะฮะ คือ imagine ว่าแม่กับลูกเนี่ยมีสายสะดือต่อกัน
ค่ะ
มันก็จะมี part ของ ดี เอ็น เอ ของลูกวิ่งเข้ามาที่แม่
ค่ะ
ทีนี้เนี่ย
อืม
ปกติเด็กจะเริ่มต่อกับแม่ประมาณช่วงอายุครรภ์ประมาณ แปดถึงสิบ สัปดาห์ ทีนี้ถ้าเราเจาะ เก้า สัปดาห์เนี่ยบางที ดี เอ็น เอ มันน้อย
อืม
การตรวจความแม่นยำก็จะต่ำ
ค่ะ
เราก็เลยแนะนำว่าควรจะตรวจที่ สิบ สัปดาห์
ค่ะ
ซึ่งก็คือเร็วกว่า เร็วกว่าไอ้ biochemistry สารชีวเคมี แต่คำถามก็คือว่า แต่ สิบ สัปดาห์เนี่ยวัดต้นคอไม่ได้
อืมฮึ
อืม
ทำยังไง เพราะ เพราะปัญหาคืองี้ สมมุติเราวัดต้นคอไม่ได้ เสร็จแล้วเราไปตรวจเลือด เอ็น ไอ พี ที ใช่ไหมฮะ เสร็จแล้วผลออกมาต้นคอผิดปกติ เราต้องไปเจาะน้ำคร่ำ เราก็เสียค่า เอ็น ไอ พี ที ฟรี
อ่า
อืมค่ะ
เออ ทำยังไง ทีนี้ปัจจุบันเนี่ย ในบางที่นะฮะ ในบางที่ เออ ที่ สิบ สัปดาห์เนี่ย เวลาเราทำอัลตราซาวด์เนี่ย เราดูอวัยวะได้หมดแหละ เพราะฉะนั้นถ้า สิบ สัปดาห์เรามั่นใจว่าเราดูอวัยวะได้ครบถ้วนดี เราก็ทำ เอ็น ไอ พี ที ที่ สิบ สัปดาห์เลยก็ได้ เราก็จะได้ผลเร็วขึ้น
อืม
อื
นะฮะ อืม ก็จะซับซ้อนมากขึ้น
ม
แต่ว่าก็ตรงไปตรงมา เอ็น ไอ พี ที เนื่องจากว่ามันดีกว่า มันตรวจดาวน์ซินโดรมปัจจุบันได้ประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
โอ้โหเยอะมากเลยค่ะ
ค่ะ
ราคาก็เลยแพงกว่า
จริงพี่
อืม
ราคาก็เลยแพงกว่า แล้วได้ผลเร็วกว่านะ แล้วเราก็มีช้อยให้เลือกนะ จะตรวจ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ด เก้าสิบห้า แปดสิบห้า ขึ้นกับแต่ละคน แต่ละคนว่าจะเลือกวิธีไหนนะฮะ
ก็คืออยู่ที่ความพร้อมของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะ
ใช่ใช่
ค่ะอืม
คะว่าพร้อมที่จะเลือกแบบไหนอะไรอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
อ่าใช่
แต่ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เอ็น ไอ พี ที ได้ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ด
จุดเจ็ดอืม
เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
นี่หนูพูดแล้วชื่นใจเลยนะว่า
ก็ เออน่าจะ
อาจจะมีลูกอีก
หนู
สบายใจได้
แล้วอะฮะ
ใช่ใช่ค่ะจะมีลูกอีกแล้วอาจารย์ค่ะหนูใช้คำว่าหนูยังไม่มีเลยค่ะ
ระมนหนึ่ง หนึ่งต่ออะไรคะ
ก่อนที่จะก่อนที่จะมีลูกช่วยหาแฟนให้หนูก่อนค่ะโอเคอะแล้วถ้าสมมุตินะคะสมมุติว่าอ่ะหนูพูดจากตัวเองก็ได้ถ้าหนูไปพูดคนอื่นเดี๋ยวจะเขาจะตกใจ
อ่าฮะ อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
สมมุติถ้าเป็นหนู
อ่า
หนูตรวจแล้วเนี่ยไม่ว่าทุกอย่างละหนูแบบไม่เจออะไรเลยแต่หนูไม่ใช่ผู้โชคดี
อ่า อ่า
บังเอิญว่าไปอยู่ใน ศูนย์จุดสาม
โอ้โห
เออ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 
สมมุตินะคะสมมุติไปอยู่ใน ศูนย์จุดสามน้องออกมาแล้วน้องเป็นหนูต้องทำยังไง
ฮะฮะ ฮะ อ๋อไม่ไม่เราไม่ปล่อยให้ออกอะฮะ
อ๋
อ๋อ
คือคือสมมุติเราเราเจอ
อ
ศูนย์จุดสาม เนี่ยเออคือการตรวจทั้งหลายเนี่ยเราเรียกว่าการตรวจคัดกรอง
ค่ะ
ไม่ใช่การตรวจวินิจฉัยต้องเข้าใจแยกสองคำนี้ก่อนเราก็ต้อง
ค่ะ
confirm ด้วยการตรวจวินิจฉัยว่าเด็กในท้องเป็นจริงหรือเปล่า
อ่า
เออซึ่งการตรวจวินิจฉัยเนี่ยก็จะมีได้ สามแบบจริงๆ แต่ส่วนใหญ่เราใช้สองแบบก็คือว่าเช่นอายุครรภ์น้อยเราใช้วิธีเจาะรกนะฮะ เจาะรกแล้วเอาเนื้อรกมาตรวจว่าเด็กเป็นหรือเปล่า แต่การเจาะรกเนี่ยจะใช้ในกรณีที่การคัดกรองดาวด้วยการตรวจสารชีวเคมี
ค่ะ
แต่ในกรณีที่ตรวจ เอ็น ไอ พี ที เนี่ยเราจะใช้การเจาะน้ำคร่ำ
อื
ข้อแตกต่างก็คือว่าการเจาะรกเนี่ยจะซับซ้อนนิดหนึ่งนะฮะ
ม
การเจาะรกเนี่ยบางครั้งโครโมโซมของรกกับโครโมโซมของเด็กไม่เหมือนกันนะฮะ ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื่องจาก
อืม
เอ็น ไอ พี ที ความแม่นยำสูงมากเลย แล้วเซลล์ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเซลล์ของรก ไม่ใช่เซลล์ของเด็ก
ค่ะ
งั้นการจะ confirm เราก็ต้องการเซลล์ของเด็กจริงๆ
อ๋อ ค่ะ
งั้นเซลล์ของเด็กจริงๆเนี่ยต้องมาจากการเจาะน้ำคร่ำแล้วเอาเซลล์เด็กมาตรวจ
อืม ค่ะ
เอาเซลล์เด็กมาตรวจ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องรอประมาณหลัง สิบห้า สัปดาห์ขึ้นไป แล้วก็ถ้าเกิดว่าเจาะเซลล์ของเด็กมาตรวจแล้ว confirm ว่าเป็นดาวจริง ตามกฎหมายก็อนุญาตให้สามารถ
เอาน้อง
เอาน้องออกได้ก่อนอายุครรภ์
ออกได้อืม
ยี่สิบสัปดาห์ แต่ถ้าออกมาไม่เป็นก็เป็น
อืม
test ที่เราเรียกว่า false positive นะเป็นผลบวกลวง
ค่ะ
อืม
ก็ไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องทำอันนี้
อือฮึ
อันนี้ไหนๆพูดแล้วก็พูดอีกเรื่องนึงเลย เรื่องนี้โดนถามบ่อยมากก็คือว่าเราไปทางเด็กหลอดแก้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ย พอเราได้ตัวอ่อนเด็กหลอดแก้ว แล้วก็ตรวจโครโมโซม บอกว่าไม่เป็นดาว เอาตัวอ่อนใส่เข้าไป ท้องขึ้นมา ต้องตรวจดาวซ้ำไหม
เราต้องตรวจไหมคุณหมอแล้ว
อืม
ต้องตรวจฮะ
จริงๆแล้ว
เพราะว่าเวลาที่เราเอา เอ่อ ตัวอ่อนไปใส่ เอ่อ ดูดเซลล์จากตัวอ่อนมาตรวจเนี่ย เซลล์ที่ดูดมาไม่ใช่เซลล์เด็กนะฮะ เป็นเซลล์รกนะฮะ
อ
อ๋
เพราะถ้าดูดเซลล์เด็ก
ืม
อ
เกิดอวัยวะเด็กมันหายไป
อืมค่ะ
นึกออกไหมเออ มันเป็นเซลล์รก อย่างที่บอกว่าเซลล์รกกับเซลล์เด็กเนี่ย โครโมโซมไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
นั่นทำไมพอท้องเสร็จแล้วเนี่ย เราต้องตรวจดาวน์ซินโดรมใหม่อีกรอบหนึ่ง
มันมีทรายไหมที่บอกว่าเฮ้ยลูกเราแบบจะมีดาวนะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่รู้เลย ไม่รู้เลย นั่นทำไมถึงต้องตรวจคัดกรองไง
อืม
นั่นทำไมถึงต้องบอกว่าทุกคนควรจะตรวจ
อือฮึ
อืม พอเราไม่รู้เราก็ตรวจไว้ก่อนดีกว่า เพราะถ้าไม่ตรวจไม่รู้เลย
ค่ะ
ถ้าไม่ตรวจเรารู้อีกทีคือตอนคลอดออกมาเป็นดาวแล้วเลย เอางั้นเลยนะ
โอ
เพราะว่า
อืม
้
อัลตราซาวด์แล้วเด็กเด็กพวกนี้ส่วนหนึ่งอวัยวะเขาปกติ เอาง่ายๆเราเห็นเด็กเดินเด็กดาวเดินทั่วไปเขาดูเหมือนเด็กปกติใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ค่ะ
เออ อัลตราซาวด์ก็ไม่ไม่มีทางรู้เลยว่าเขาเป็นอะไรฮะ
อืม
ยังต้องตรวจด้วยการเจาะเลือดหรือด้วยการเจาะน้ำคร่ำหรือด้วยการเจาะรก แล้วแต่ข้อบ่งชี้นั้นๆฮะ
ค่ะ
พี่คิมพี่คิมต้องถามแล้วแหละอันเนี้ยเพราะหนูยังไม่เคยท้องไง
อ่ะเออ
ถามว่าอะไรคะ
<laughs> เรื่องเนี้ย <laughs> ว่าอะไรยังไงอ่ะเมื่อไม่มีสัญญาณสมมตินะตอนนี้ไม่มีสัญญาณละเราตรวจคัดกรองแล้วเรียบร้อยแต่สมมุติว่าถ้าเกิดว่ามีครอบครัวไหนที่เขาไม่ได้ตรวจแล้วน้องน้องออกมาเป็นนะคะ
<laughs> อ่ะ ไม่มีสัญญาณอืม ออกมาเป็น
ฮะ
ค่ะมันมีอะไรร้ายแรงไหมคะคุณหมอ
อ๋ออันนี้อันนี้สำคัญ คือคือจริงๆจริงๆไม่ใช่แค่นั้น ผมผมเคยมีกรณีจริงเลยนะ ก็คือว่าตรวจเสร็จแล้วลูกเป็นดาว
ค่ะ
แล้วพ่อแม่อยากจะเลี้ยง
อื
ซึ่งซึ่งอันเนี้ยอันเนี้ยต้องอธิบายให้พ่อแม่ฟังว่า
ม
คือบางคนเข้าใจว่าการที่เป็นดาวคือเด็กที่มี เอ่อ ไอ คิว ต่ำกว่าปกติ แค่นั้น จริงๆไม่ใช่นะจริงๆไม่ใช่ เด็กที่เป็นดาวเนี่ยมีโอกาสหัวใจพิการแต่กำเนิดด้วยนะฮะ
โอ้
เด็กที่เป็นดาวเนี่ยมีโอกาสเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวเยอะขึ้นนะฮะ เด็กที่เป็นดาวเนี่ยมีกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะฮะ ต้องการการกายภาพเพื่อให้กล้ามเนื้อเขาแข็งแรง
อืม
เพราะฉะนั้นก็คือ เอ่อ ถ้าคิดว่า ลูกมีโอกาสเป็นดาวแล้วจะเลี้ยงเนี่ย อย่างเคส เคสนี้เคสจริง เราก็จะส่งไปหาหมอเด็ก ให้หมอเด็กอธิบายเขาฟังว่า เขาต้องเตรียมอะไรบ้าง เมื่อลูกคลอด
อืม ค่ะ
และเขาจะต้องทำอะไรกับลูกบ้างเมื่อลูกคลอด
ค่ะ
ซึ่งถ้าเขาโอเครับได้ตรงนั้น ก็ ก็ ก็อยู่แล้วเลี้ยงไป จะได้ไม่มีเซอร์ไพรส์
อืม
ซึ่ง ซึ่งเคสนั้นเขาก็โอเคนะ เขาก็ เขาก็เลี้ยง เขาก็เลี้ยง คลอดออกมา เขาก็เลี้ยง เขาก็ดูแลลูก เพียงแต่ว่าเราต้องอธิบายให้เขาเข้าใจว่า มันมีเรื่องอื่นๆ ที่ไม่ใช่แค่เรื่องสติปัญญา
ค่ะ
เท่านั้นนะฮะ แต่นี่สมมติเราไม่รู้เลย เราไม่รู้เลย เพราะว่า เอ่อ ก็ยังมีบาง บางคนที่ยังไม่ได้ตรวจคัดกรองนะฮะ ออกมาเราก็ต้องอธิบายเหมือนกันว่า จะต้องเอาลูกไปตรวจหัวใจนะ มาตรวจเม็ดเลือดนะ มาทำกายภาพนะ แล้วก็มาทำการตรวจพัฒนาการนะ
ค่ะ
เออ เราก็ต้องมาดูว่า คือ คืออีกเรื่องหนึ่งคือดาวน์ซินโดรมเนี่ย ที่บอกว่าส่วนหนึ่งเนี่ย ส่วนใหญ่เลยเกิดจากแม่อายุมาก แต่ไม่ใช่ totally ทั้งหมดนะฮะ
อือฮึ
เราเคยมีสองเคสที่ดาวน์ซินโดรมเนี่ย เกิดจากโครโมโซมแม่ผิดปกติ เราเรียกว่า translocation ซึ่งอธิบายง่ายๆคือโครโมโซมของแม่เนี่ยมีการ ผิดตำแหน่ง
ค่ะ
แต่ของแม่เนี่ยเป็นเรียกว่า balance คือแม่ไม่เป็นไรแต่มาออกที่ลูก
อือฮึ
โอ
อื
ซึ่งซึ่
ม
้
ง ซึ่ง ซึ่ง เคสเนี้ยถ้าเราปล่อยไว้เนี่ย ให้ท้องเองเนี่ยโอกาสลูกผิดปกติ เยอะมาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ โอกาสที่ลูกเป็นดาว อันนี้เรา เราไม่แนะนำให้ท้องเองเลย
ค่ะ
เราแนะนำว่าทำเด็กหลอดแก้ว แล้วก็ แล้วก็ เอ่อ เอ่อ
ค่อย
ตรวจก่อนที่จะฝังตัว
อือฮึค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยดาวน์ซินโดรม มีส่วนหนึ่งที่มาจากพ่อแม่ถึงไม่เยอะแต่มี
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่เกิดจากแม่อายุมาก
อืม
นะฮะ
งั้นหนูถามหนูถามคุณหมอแบบนี้ว่า
เออ
แล้วสมมติว่าประวัติในครอบครัวหนูมี
เออ
สมมติว่าถ้าประวัติในครอบครัวเรามีแล้วหนูไม่ควรมีลูกไหมหรือยังไงดี
อ่า อ๋อไม่จริงมีได้มีได้
ไม่เกี่ยวใช่ไหมคะ ไม่เกี่ยว
อืม
มีได้
กับประวัติครอบครัวใช่ไหมคะ
เออมีส่วนมีส่วนอย่างที่ผมบอกไงส่วนน้อยเนี่ยเกิดจากโครโมโซม
เกี่ยวไหมคะ อ๋อ เพราะว่าโครโมโซมอืมอือฮึ
ส่วนน้อยเนี่ยเกิดจากเอ่อโครโมโซมพ่อหรือแม่ผิดปกติแล้วมัน carry มาแต่ส่วนน้อยแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเกิดขึ้นเอง
ค่ะ อือฮึ
เพราะฉะนั้นในในสมัยโบราณเนี่ยในสมัยโบราณ เออเราจะบอกว่าถ้าเมื่อไหร่มีลูกคนแรกเป็นดาวเนี่ยลูกคนที่สองต้องเจาะน้ำคร่ำเลย เพราะโอกาสเสี่ยงเยอะขึ้นแต่ในปัจจุบันเนี่ย เนื่องด้วย test เอ็น ไอ พี ที เนี่ยความแม่นยำค่อนข้างสูง เราก็ เจาะเลือดตรวจแหละ
อื
เราก็ใช้วิธีเจาะเลือดตรวจแหละแล้วถ้าผิดปกติค่อยไปเจาะน้ำคร่ำ
ม ค่ะ
นั่นก็คือต่อให้มีประวัติดาวในครอบครัว ก็ท้องได้ ก็ท้องได้ถ้าเรา
อืม
อืม
พิสูจแล้วว่ามันไม่ได้เกิดจากพันธุกรรม
ค่ะ
มันมีการเหมือนเคยได้ยินมาหนูเคยได้ยินมาว่าตอนนี้มันมีสารอะไรจากพืชสักอย่างหนึ่งเนี่ย
เออ เออเออ เออ
เพื่ออารักษาน้องที่เป็นดาวเนี่ยค่ะก่อนคลอดเนี่ยมันจริงไหมคุณหมอ
อ๋อ พืชมันคงไปทำอะไรไข่เราไม่ได้นะผมคิดว่า
อืม
มันน่าจะไม่จริงอะนะ มันน่าจะไม่จริง
ค่ะ
เพราะถ้าจริงคงต้องไปเปลี่ยนไข่เราให้โครโมโซมดีขึ้นหรืออะไรให้แบ่งตัวดีขึ้น
เนาะใช่ไหมเพราะอันนี้เป็นเรื่องของโครโมโซม
อืม
เป็นเรื่องโครโมโซม
เนาะเป็นเรื่องของเชิงลึกอะมันไม่ใช่แบบกายภาพที่เรา
อ่าฮะ
อืม
สามารถที่จะเป็นแผลแล้วกินยาเพื่อแบบให้แผลเอ่อทาทายาให้แผลหายหรือปวดหัวกินยาให้หายปวดได้เพราะอันนี้เป็นเรื่องของโครโมโซม
เออ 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 ฮะฮะฮะ ฮะฮะฮะ โครโมโซมฮะ
นะคะ
อยากอยากจะ
อาจารย์
add นิดหนึ่งฮะ คือคือ
ค่ะ
คือ เอ็น ไอ พี ที เนี่ย ปัจจุบันมันเป็นอะไรที่เยอะมากเลยนะฮะ คือเนื่องจากว่าเทคโนโลยีเราไปไกลแล้ว หลักการง่ายๆของ เอ็น ไอ พี ที คือการเจาะเลือดแม่แล้วเอา ดี เอ็น เอ ของลูกมาตรวจนะฮะ
ค่ะ
ด้วยว่าปัจจุบันเนี่ยเครื่องมือเราตรวจได้ละเอียดมาก นั้นปัจจุบันเนี่ยเราตรวจได้มากกว่าดาวน์ซินโดรมแล้วนะฮะ อันนี้ อันนี้มีโอกาสก็จะแนะนำให้ฟังนั้นเวลา
อืม
เวลาเราไปตรวจพวกเนี้ยเราจะได้คุยกับหมอหรือคุยกับคลินิกคุยกับอะไรเขาได้ว่าเรามี choice อะไรบ้างนะฮะ
อือฮึค่ะ
คนเราเนี่ยมีโครโมโซมอยู่ ยี่สิบสาม โครโมโซมอย่างที่บอกนะฮะ ในอดีตเนี่ยถ้าโครโมโซมคู่อื่นที่ไม่ใช่ สิบสาม สิบแปด ยี่สิบเอ็ด และโครโมโซมเพศผิดปกติเนี่ยเด็กจะแท้ง
อื
นะฮะ เด็กจะแท้ง
ม
เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่เดิมเนี่ยเราจะตรวจแต่โครโมโซม สิบสาม สิบแปด ยี่สิบเอ็ด และโครโมโซมเพศ เพราะว่าตรวจตัวอื่นไปส่วนใหญ่ไม่มีประโยชน์อะ
ค่ะ
ก็คือแท้งไปแล้ว
อืมแท้งเอง
แต่ปัจจุบันเนี่ยด้วยเทคโนโลยีที่ดีขึ้นนะฮะ ต้องอธิบายอย่างนี้ก่อน โครโมโซมเหมือนแท่งยาวๆ เป็นไม้ ไม้จิ้มฟัน ไม้ลูกชิ้นแท่งยาวๆนะฮะ บนโครโมโซมจะมียีนเล็กๆอยู่บนแท่งนั้น
ค่ะ
แต่ละยีนจะ control การทำงานของร่างกายที่แตกต่างกันออกไปนะฮะ ด้วยเทคโนโลยีที่ดีในปัจจุบันเนี่ย เราสามารถตรวจได้เลยว่าแท่งโครโมโซมมันแหว่งไปตรงไหนบ้าง
โอ้
มันแหว่งไปตรงไหนบ้าง มันอาจจะไม่ได้หายไปทั้งแท่ง แต่มันแหว่งไปบางส่วน ซึ่งการแหว่งไปบางส่วนเนี่ยทำให้เด็กผิดปกตินะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยแทนที่เราจะตรวจโครโมโซม สิบสาม สิบแปด ยี่สิบเอ็ด โครโมโซมเพศเนี่ย เราตรวจหมดเลยทั้ง ยี่สิบสาม โครโมโซมนะฮะ
ว้าวอืม
ไม่ได้เพื่อหาโครโมโซมที่หาย เพื่อหาตำแหน่งที่แหว่งไปของโครโมโซมที่เหลือ
ค่ะ
เพราะถ้าโครโมโซมมันแหว่งไปบางส่วนเนี่ยมันไม่แท้งนะฮะ
อืม
มันไม่แท้ง
อืม
แต่พอไม่แท้งปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือความผิดปกติที่เกิดขึ้นบางทีเนี่ยอัลตราซาวด์มองไม่เห็นนะฮะ อัลตราซาวด์มองไม่เห็น เพราะฉะนั้นเนี่ยในปัจจุบันก็มีการตรวจ เอ็น ไอ พี ที โดยตรวจทั้งหมด ยี่สิบสาม โครโมโซม ภาษาอังกฤษเขาเรียก Genome Wide Genome Wide เอ่อ
อือฮึ
เอ่อ เอ็น ไอ พี ที ซึ่งใน ในต่างประเทศเนี่ยพบว่ามียีนผิดปกติค่อนข้างเยอะนะฮะ
ค่ะ
ในประเทศไทยเราทำไป สองพัน กว่ารายเนี่ย น้อยกว่าต่างประเทศ
อื
แต่วันนี้
อืม
ม
เจอน้อยกว่าต่างประเทศแต่ว่า ต่างประเทศเขาทำเยอะแล้ว เราก็ไม่รู้ว่าเราทำเยอะขึ้นจะเป็นยังไงแต่อันนี้เป็นเป็น option ให้คุณพ่อคุณแม่รู้ว่าปัจจุบันเนี่ย เอ็น ไอ พี ที มีหลาย option นะฮะอยากจะให้คุณพ่อคุณแม่รู้ว่าเวลาเราตรวจ เอ็น ไอ พี ที อย่า just เดินเข้าไปแล้วบอกว่าตรวจดาวนะฮะ
อืม
เราจะพลาดโอกาส
ค่ะ
ที่สำคัญอา
ที่จะวินิจฉัยโรคอื่นๆ
งั้น
ซึ่งฮะ
งั้นหนูแอบถามคุณหมอพอดีสนใจ
เออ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  เออเตรียมมีลูกแล้วใช่ไหมฮะ
ถ้าฟังแล้วน่าสนใจยังค่ะอาจารย์
<laughs> เตรียมตัวเตรียม
<laughs>
อ๋อ
ตัว
เตรียมตัวสมมุติถ้าอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อ
หนูต้องตรวจเมื่อไหร่นะ
เออเออ อ๋อสิบสัปดาห์ขึ้นไปฮะ
สิบ สัปดาห์ขึ้นไป
สิบสัปดาห์ขึ้น
เจาะเลือดแม่เฉยๆ
เจาะเลือดแม่เฉย
อา
เออ
วิธีง่ายๆเลย
ๆไม่ไม่ต้องงดน้ำงดอาหารเดินเข้ามาให้เจาะเลือดแล้วกลับบ้านไปเลยฮะ
ค่ะ แต่นั่นหมายความว่าเวลาที่มาเนี่ยต้องบอกคุณหมอว่าจะไม่ใช่มาเดินมา เอาอยากตรวจดาวน์ซินโดรมไม่ได้ต้องบอกก่อนว่าหนูอยากตรวจเชิงลึก
เออเออ
สมมุติถ้าจำชื่อไม่ได้
เออใช่ใช่
บอกว่าหนูอยากตรวจเชิงลึกเลยค่ะ หนูอยากรู้ทุกอย่างค่ะของลูกหนูค่ะ อย่างเงี้ย
เอาง่ายๆถามหมออยากมาตรวจ
อืม
พันธุกรรมหมอมีอะไร offer บ้าง
เออ
เหมือนเวลา
ตรวจ
เออ
เราไปซื้อรถอะ
พันธุกรรมใช่เออ
อา
อยากได้แอร์แบ็กเบรก เอ บี เอส
ค่ะ
วิทยุซีดีเลย
แถมมูนรูฟ
อา
เออใช่หมูรู้
เออมี
อะไร
เขาถามเลยถามหมอมี
ประกันแถม
ค่ะ
option อะไรให้บ้าง
เออ
อา
แล้วหมออธิบายให้ฟังแล้วเราก็เลือกนะฮะเออ
ค่ะ
อืม
ก็ ก็เป็น เป็นอีกหนึ่ง หนึ่งตัวเลือกให้กับคุณพ่อคุณแม่เนาะ
ค่ะ
เออ
เพราะว่าในการมีลูกหนึ่งคนเนี่ย ถ้าเรามองเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยก็ง่ายเนาะ เราไม่ต้องคิดอะไรมาก
เออ
แต่ด้วย ด้วย ด้วย เอ่อ ยุคสมัยที่เปลี่ยนไปเทคโนโลยีเข้ามาแล้วเนี่ย
เออเออ
เราสามารถที่จะตรวจวิเคราะห์ได้คัดกรองได้ว่าน้องเนี่ยจะผิดปกติอะไรไหม หรือเราป้องกันให้น้องก่อนได้
เออ
เราจะได้รู
เราก็ควรที่จะเลือก้ทำเนาะดังนั้นคุณ
อืม
เออ
พ่อคุณแม่นอกจากมีน้องแล้วอย่างเดียวเนี่ย เอ่อ ต้องมาตรวจด้วยเนาะ อยากแนะนำให้มาตรวจนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นนะคะ เทปนี้นะคะคุณผู้ฟังค่ะ ใครที่ฟังแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย มันดีมากๆ แชร์เข้าไปในกลุ่มพ่อแม่เลย
อืม
เนาะ เพราะฟังแล้วหนูยังรู้สึกดีเลยขนาดหนูยังไม่มีแฟน
ใช่มันมีประโยชน์ค่ะ
หนูยังไม่มีลูก หนูยังรู้สึกดีเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยแชร์เข้าไปในกลุ่มพ่อแม่เลยฝากกระจายกันนิดนึงนะคะ เพื่อที่เราจะได้เหมือนมันการทำบุญอย่างนึงอ่ะ เอาจริงๆนะการฟังแบบนี้ค่ะ
อืม
คุณหมอคะ มันการทำบุญอย่างนึงเนาะ
ค่ะแชร์ความรู
เพราะทำให้คุณพ่อคุณแม่บางคนที่ยังไม่รู้ว่ามีการตรวจแบบนี้เนี่ย
้
เขาได้รู้นะคะ แล้วเขาได้เดินมาหาคุณหมอ แล้วเขาจะได้รู้ด้วยว่าความผิดปกติของลูกเขามีหรือไม่อะไรอย่างไงนะคะ โอ้ วันนี้ถือว่าได้ความรู้มากๆ แต่ว่ายังไม่เพียงเท่านั้นพี่ขิม
ค่ะ
ตอนนี้นะคะ
อืม
โรงพยาบาลสมิติเวชเองเนี่ย เรามีโครงการหนึ่งโครงการขึ้นมาด้วยนะคะ นอกจากคุณหมอมาพูดในวันนี้แล้วนะ ตั้งแต่วันนี้ค่ะ จนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนค่ะ สำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ท่านไหนนะคะ ที่มาคัดกรองความเสี่ยงในโรคของพันธุกรรม ในทุกๆการตรวจคัดกรองเลยนะคะ ห้าร้อย บาทนะคะ การตรวจคัดกรองเนี่ย ห้าร้อย บาท จะมอบให้กับมูลนิธิเพื่อสถาบันราชานุกูล
อื
ในพระอุปถัมภ์ของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนาด้วยนะคะ
ม
เพื่อช่วยเหลือผู้บกพร่องทางสติปัญญา
อ๋อ
ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณแม่ท่านไหนที่ตั้งครรภ์แล้วก็มาตรวจนะคะ
ค่ะ
โรค เอ่อ กลุ่มโรคทางพันธุกรรมนะคะ
อือฮึ
ทุกๆการตรวจคัดกรอง ห้าร้อย บาท เราก็จะมอบให้กับมูลนิธินี้ อ่านอกจากมาตรวจแล้ว
ค่ะ
ลูกเราปลอดภัยแล้ว เรายังได้ทำบุญด้วยโอ้ดีจังเลยปรบมือ
ได้ทำบุญด้วยอื ม
เย้ วันนี้นะก็ถือว่าเป็นเรื่องซีเรียสที่ได้ความรู้แล้วก็ชัดมาก จริงๆหนูได้ความรู้เยอะขึ้นเยอะเลยนะขนาดทำงานโรงพยาบาลบางทีนะ detail บางอย่างท็อปปิ้งบางอย่างหนูยังไม่ค่อยรู้ขนาดนี้เลยอะวันนี้รู้ยันท็อปปิ้งโรยสุดท้ายเลยล่ะโอเค
เออ
วันนี้นะเราก็ต้องขอขอบพระคุณ
ค่ะขอบพระคุณอาจารย์บุญศรีจันทร์รัชกุลเป็นอย่างสูงค่
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ะ
ขอบคุณค่ะคุณหมอค่ะ พี่คิมคะติดตามเราสองคนได้ที่ไหนบ้างคะ
ค่ะ ติดตามเราได้ทุกวันพุธที่ สอง และ สี่ ของเดือนนะคะ ทาง SoundCloud Spotify Anchor Podbean YouTube Facebook และ Apple Podcast ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เมื่อดูเราสองคนแล้วนะคะ ถ้าเกิดชื่นชอบนะคะ ชอบสาระดีๆแบบนี้ของโรงพยาบาล Samitivej นะคะ ก็อย่าลืมสับตะไคร้ เอ้ย subscribe นะคะ
ค่ะ
แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อเป็นการเตือนว่า เฮ้ยนะตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวจะมีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้กันฟังนะคะ อ่ะสำหรับวันนี้นะคะ
อืม
เวลาหมดลงแล้วค่ะ เรานะคะจากรายการ What the Health เมาส์สุขภาพกับหมอลากันไปก่อนนะคะ
What the hell
พบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
่ะ
Samitivej Podcast. What the Health?
เมาส์ เมาส์
เมาส์ เมาส์สุขภาพกับหมอค่ะ
เมาส์สุขภาพกับหมอค่ะ